นี่วันนี้จะมากิน เบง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  white choc นะคะ ไม่เคยกิน ครั้งแรก เขาบอกว่ามี นี่เขามีเขียนบอกข้างหลังด้วย ว่ามี butter white chocolate coconut and cream นะคะ เนี่ย นี่ มาแกะดูนะคะว่าข้างในเป็นยังไง จูจูแกะได้สวยมาก <laughs> ว้าว จูดู แพคเกจิ้งเป็นแบบนี้
โคตรอร่อยเลยอ่ะ
แบบนี
ติดใจเลย้ ถูกใจเลยอ่ะเลี้ยงนะ
ดูเดี๋ยวเราซึกซูมให้ดู นี่เป็นแบบนี้ น่ากินมาก กลิ่นหอมมะพร้าวมากค่ะ คือดีมาก กินแบบ โอเคเลย เดี๋ยวจะมาชิมนะคะว่ารสชาติเป็นแบบไหน อืม กรอบมาก อืม กรอบ หอมมะพร้าวมาก อืม ตัว white chocolate กับครีมมันเข้ากันดีมากเลยอะ เฮ้ย มันฟินมากเลยทุกคนคุ้ม ห้าบาท บอกเลยว่าห้าบาท คือไม่เหลือถ้าแบบเนี้ย อืม โอ้ยยัง มันจะเสร็จก็ไม่ให้เว้น อร่อยมาก ไปหามากินนะคะ เราซื้อมาจาก เซเว่นอีเลฟเว่น white chocolate เบงเบง ห้าบาทค่ะทุกคน ชิ้นละห้าบาทจริงๆ อืม อร่อยมาก ชิ้นแรกผ่านไป ไวเหมือนโกหก มาดู ชิ้นที่สองที่เราไม่เคยกิน นี่ รสนี้เราไม่เคยกิน อาจจะมีมานานแล้วนะคะ แต่ว่าเราไม่ค่อยไปร้านค้า พอดีอยู่ต่างจังหวัดมันก็จะไม่ค่อยมีขนมให้เลือกเยอะ วันนี้ไปเซเว่นมา ก็เลยเมาส์มา เป็น ทิวลี่คลาสสิกนะคะ ไอศครีมบลูเบอรี่ นี่ ไหน เห็นไหม นี่นะคะ อืม หนึ่งซองบรรจุ ยี่สิบเอ็ด กรัมนะคะ ว้าว เดี๋ยวเราจะมาแกะให้ดูว่าข้างในเป็นยังไงนะคะ นี่นี่นี่ ยาย แง้มแล้ว แง้มแล้ว หอมมาก หอมมาก โคตรหอมเลย ยุยยุยมันจะเละนิดนึง เพราะว่ามันไม่ได้แช่แข็งไว้ นี่ เป็นแบบนี้นะคะ นี่ ข้างในเป็นแบบนี้ อืม หอม เห็นไหม หอมมาก เนี่ยทุกคน คือแบบ มันได้กลิ่นของบลูเบอร์รี่ อืม แล้วก็กรอบมาก กรอบจริงๆ คือดีเลยอ่ะ เนี่ย อืม อืม อร่อย ไม่ต้องถามนะคะว่านี้น้ำหนักจะขึ้นเท่าไหร่ ห้ามพูดและจะไม่คุยเรื่องนี้ อืม อืม อืม